บึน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 ถ้าอยากซิ่งแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ตาม Winggod Family มาเลย สายซิ่งห้ามพลาดนะครับ วันนี้จะขอพาทุกคนมาที่ Happy Sunshine Park ปทุมธานี สนามโกคาร์ทที่มันได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับ สนามโกคาร์ทที่นี่อยู่ที่ Happy Sunshine Park นี่เอง แต่จะอยู่โซนด้านนอกนะ ข้างๆกับสไลเดอร์ลอยฟ้า รถโกคาร์ทที่นี่เขาใหม่เอามากๆ มีให้เลือกหลายคันครับ สนามก็สวยโค้งก็เยอะ มีทีมงานดูแลให้เราตลอดการขับขี่อีกด้วย และที่สำคัญคือราคาไม่แพงเลยครับ แต่ราคาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นต่อคนนะ ถ้าคุณพ่อกับคุณลูกนั่งคันเดียวกันเขาก็จะคิดเป็น 2 คน ถ้าลูกใครโตแล้วขับขี่เองได้ก็ไปมันให้สุดเลยครับ ด้วยความที่กราฟิกเนี่ยเป็นสายซิ่งอยู่แล้ว คือชอบเล่นเอามากๆ ถึงขั้นเล่นแล้วไม่อยากกลับบ้านกันเลย ถ้าอยากเล่นโกคาร์ทไม่ต้องรอแค่วันหยุด เพราะที่นี่เขาเปิดทุกวันยัน4 ทุ่ม ใครมากับเพื่อนบอกเลยงานนี้มีแข่งแน่นอน หรือจะมาเป็นครอบครัวนะครับ ก็สนุกมันยกแก๊ง เฮฮากันแบบสดๆครับ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ